อุ๊ย กู
สด เทสมะเขือเทศเอา
เอ้ย
จิบ มึงเร่งไฟแรงๆเลยสัตว์ไหม้นิดหน่อยไม่เป็นไรเราแดกๆไปเถอะอีน่าได้ จิบดู ไปดูไปดู ไปดูไปดูไปดู
อีอาร์ตอย่ามาเดินบล็อกกูอีควายแทนที่จะได้เสิร์ฟอีกจานอีเหี้ย
อีดอกเดือสองดาวเลย
จานที่แดกแล้วอ๋อ
โอ้ยกูเอาไปโยนลงถังขยะ
อันนี้ไม่มีล้างจาน
กับเนื้ออยู่ กู ชนกันใหญ่เลยสัตว์ใครยังทำครัวแคบๆอย่างนี้วะไอ้เหี้ย
ครัวมันที่เยอะจะตายอีควาย
กูคุยกับมึง งง
ร้านเรารับรองว่าถูกสุขลักษณะ
เออ
อนามัยปัง
อุ้ยขนมปังจะไหมไอเนื้อจะไหม หลกชิบหายเลย
โอ้ วางเออ
กูหั่นผักหั่นเนื้อหั่นทุกอย่างไว้ให้มึง
อีควาย แล้วขนม
อ่ะกูขนมปัง
ขนมปัง โอ้ยตอนเนี้ยกูรู้สึกเหมือนกูทำอะไรไม่ได้มึงเอาของทุกอย่างมาวางอะ
ไม่ค่อยลกเลย
อีอาร์ตเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
จ้ะ
ตรง กูแบบมันกูหยิบมั่วเลยอะเอาอีเฮีย
เอาอะไร ขนม
มึงอันนี้มันหยิบไม่ได้อะอาร์ตตรงเนี้ยเสียไปเลยเห็นไหมเนี่ย
ฮะ สอง
อีควายแยกมึง ควายนี่อีกไหนสัตว์
แม่งเล่นแล้วสะบักติดขึ้นไปข้างบนไปสองดาวก็ยังดี
แทนที่จะได้3 ดาวอีควาย
นี่เยอะ
ย่างเฮีย
อ่ะไปไป
โอ้ยอีอาร์ตให้กูหยิบของกูก่อนดิ
หยิบแล้วไปหม้อไปหม้อ
หยิบ
เออ
โอ้ย อีควายนี่ เออ
หยิบไม่รู้หม้อจาน เออไม่ทันถึงไว้ถึงไว้ ไอ้หยิบไม่ได้เอ้ยได้ เออเลิศ ไอ้เหี้ยจาน ชิบหายแล้วไม่มีจาน เหี้ยไม่ได้ล้างจาน แม่งเสิร์ฟไม่ได้อ่ะ คุยมีขนมปังมีเนื้อไม่มีจาน มึงก็คุยเอาใส่ถุงห่อไม่ได้เลย
อืม